ก็งานวันนี้นะคะ สิบสอง ปีแล้วสำหรับเอ
อืม
ไอ เอส นะคะ เป็น The Ultimate Price
อืม
ฉลองครบรอบ สิบสอง ปีที่ เอ ไอ เอส เนี่ยอยู่ในใจของคนไทย แล้วก็ได้ให้ดูการดูแลแล้วก็การบริการมาครบ สิบสอง ปีค่ะ
พี่แต้วก็เป็นลูกค้าของ
อืม
เอ เอส ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นลูกค้า เอ ไอ เอส แล้วก็เป็น Serenade ด้วย
อืม
ประทับใจอะไรบริการอ่ะ
อยากให้แต้วพูดถึงความประทับใจความประทับใจ
ความประทับใจมีหลายอย่างมาก แต่ว่าถ้าให้พูดโดยรวมเนี่ยแต้วประทับใจในการบริการที่เขาคิดถึง detail ตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆจนถึงเรื่องเล็กๆอะค่ะ คือเขาสามารถดูแลให้เราได้ครบทุกความต้องการ คือครบทุกความต้องการจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อการมี call center ที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การมีผู้ช่วยส่วนตัว คือแบบ นึกอะไรไม่ออกก็สามารถโทรหา call center ได้ค่ะ แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นแบบเอ่อบางทีไปที่สนามบินแล้วต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ คนที่เป็น Serenade ก็สามารถจะเอาความเป็น Serenade เนี่ยไปแลกเครื่องดื่มฟรีได้ในช่วงที่รออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเป็นอะไรที่แบบใส่ใจในทุก detail เล็กๆ แล้วก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด แล้วก็รู้สึกว่าเป็น วี ไอ พี ตลอดเวลาสำหรับ เอ ไอ เอส ค่ะ
พูดถึงการสื่อสารนิดนึงค่ะสำคัญกับเรายังไงบ้าง
โอ้โห ยิ่งในยุคนี้คือ ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ อย่างถ้าไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าสมมติว่าโทรไม่ได้แล้วยังต้องใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าอย่าง ไอ จี Facebook อย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนคือต้องมีกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบทั่วทุกมุมโลกต้องดูแลให้ทั่วถึงแล้ว เอ ไอ เอส เขาก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะในกรุงเทพในต่างจังหวัด แล้วก็ทั่วโลกคือเขาดูแลได้ทั่วถึงจริงๆคือไม่ต้องห่วงเลย
อยากให้พี่แต้ว อยากให้พี่แต้วฝากถึงเซเลนีในปีต่อๆไปค่ะ
อวยพร
ค่ะ ก็อยากจะให้เอ่อ เป็น Serenade ที่มีความพิเศษขึ้นสำหรับลูกลูกค้าทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืม
ถามถึงถ่ายแบบ Honeymoon Travel ค่ะ
ค่ะ
กับพี่ต้นเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ก็สนุกดี
<laughs> หวานฉ่ำ
ค่ะ
เอ่
เลย
ก็เป็นเป็นตามคอนเซปต์ของหนังสือเนาะฮันนีมูนเนาะก็เป็น
อ
อืม
ขึ้นชื่อว่าฮันนีมูนอยู่แล้วทุกคู่ก็ไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นคู่จริงคู่ไม่จริงก็ต้องถ่ายเป็นแนวนี้หมดอยู่แล้ว
จริงๆบรรยากาศตอนถ่ายทำเขินไหมคะพี่
อืม
ไม่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้หยอกเล่นกันปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้พี่ต้นเขาจะค่อนข้างเขินการถ่ายแบบหรือในวงการพี่แต้วได้แนะนำหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็นิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบคือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็แนะนำในฐานะที่อาจจะทำงานมามากกว่าอะไรแบบนั้นแค่นั้น
อ่า เขาเรียกว่าหวานออกมาจากความเป็นจริงเลยใช่ไหมคะ
เออเป็นไฟบังคับมากกว่าค่ะว่าหวานเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆจะไม่หวานขนาดนั้น
อย่างนี้จะมีแบบโอกาสได้ทำงานด้วยกันอีกไหมคะ
เอ่อถ้ามีก็คงเป็นประมาณเนี้ยค่ะคงไม่ได้แบบถึงกับเล่นละครเลยด้วยกันเพราะว่าเขาก็เหมือนกับแทบจะเอ่อไม่ได้อยู่ในวงการซะเต็มตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นมาจอยถ่ายหนังสือเอ่อบางเล่มบางคอลัมน์อะไรเงี้ย
อืม อืมส่วนใหญ่ใครเป็นคนรับ
คือตอนอ่า แบบ
feedback ตอนนี้จริงๆหนังสือยังไม่ออกออกยี่สิบสาม
อืม
มิถุนายนก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็
แต่แฟนๆก็อยาก
ปล่อยรูปมาแล้วอ่า ไปฮันนีมูนไหมคะ
ใช่ก็เป็นก็เป็นการแบบ พี อาร์ ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็หลายคนก็ที่เป็นแฟนคลับเราเขาก็ติดตามเขาก็อยากเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแต่เราก็อยากเห็นชีวิตจริงแต่งงานกันอะไรอย่างนี
อืมอีกนานค่ะ
้
แต่เหมือนหลายคนก็บอกว่าซ้อมฮันนีมูนหรือ
<laughs> อีกนานค่ะ
ฮันนีมูนหรือเปล่า
เปล่าคะ
ใช่
ซ้อม
ซ้อมย่อย
หวานพรีเวดดิ้งล่วงหน้า
อืมถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่า
อะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะมีงานมาก็ทำ
ๆจริงๆอ่า
มี คุยกันไหมคะเรื่องแบบนี้แบบ เราควรจะมีได้แล้วนะ
อืมไม่นะคะก็ยังรู้สึกว่าต้องเอ่อเจออะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตต้องโตกว่านี้อีกเยอะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเรื่องงานคู่นี่คือแบบติดต่อเข้ามาเข้ามาบ่อยหรือว่าเยอะ
ความพร้อมจริงๆถึง อ่า
เออก็ไม่ถึงกับเยอะนะคะก็เป็นระยะระยะ คือก็มีใหม่ๆเป็นอีเวนต์บ้างเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามีเข้ามานี่คือเลือกยังไงบ้าง
ใครเป็นคนเลือกส่วนใหญ่แต้วจะปรึกษาพี่ต้นหรือว่าช่วยกันเลือก
เต้าจะเอ่อเอาพี่ต้นเป็นส่วนใหญ่หมายถึงว่าเอาเอาความสมัครใจของเขาเพราะว่าเราแบบด้วยความที่เรารับงานหลากหลายอยู่แล้วแต่ว่าเอาที่เขาสบายใจอะไรเงี้ยว่าอันนี้เขาโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ต้นเขาชอบไหมคะ
ยิ่งสะดวกเป็นงานชิ้นๆแต่ยังไม่สะดวกเป็นละคร
อุ้ยใคร พี่ต้นอายุเยอะแล้วไม่มีใครหรอก
พี่ต้นเขาชอบงานในวงการไหมคะพี่แต้ว
เขาก็ชอบแบบว่าในส่วนของแบบการเป็นดีเจอะไรที่เขาเคยไปลองแบบว่าเอ่อทำอยู่สักพักอะนะคะแล้วก็ถ่ายหนังสือก็ก็สนุกดีก็เป็นเหมือนกับอะไรที่ เหมือน ใหม่จากชีวิตออฟฟิศธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อะอย่างหนังสือฮันนีมูนนี้ติดต่อมาเขามี feedback หรือเขาพูดยังไงบ้างคะเพราะหัวคนรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องของคู่รักอะไรอย่างงี้เออ
เออว่าฮันนีมูนคู่รัก
คือเราก็รู้อยู่แล้วด้วยภาพคนถ่ายแล้วก็โอเคแล้วก็ คือที่ไปถ่ายเพราะว่าก็จะได้ไปในสถานที่ที่แบบไปเที่ยวไปในตัวด้วยเลยแค่นั้นเอง
อย่างอย่างที่ผ่านมาหนังสือเล่มนี้เหมือนแบบค่อนข้างมีอาถรรพ์ปกอะไรอย่างเงี้ยเออ
รับทราบไหมคะหลายคู่ที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีบางคู่ไม่เลิกแหละ <laughs> คงไม่ทุกคู่ละมั้งอืมค่ะ
เออ
ก็คงไม่น่าเกี่ยวอะค่ะ
สำหรับคู่แต้วเองกี่ปีแล้วคะกับพี่ต้น
ค่ะ สิบค่ะ
สิบแล้วหลายคนบอกว่าที่แบบไม่อยากแต่งงานเพราะว่ายังกลัวแบบเหมือนแบบหลายๆคู่ในวงการบันเทิงที่แต่งที่พอคิดจะแต่งก็เลิกกันอะไรเงี้ยคบกันมาสิบกว่าปีกัน
คือด้วยความที่ทั้งตัวเราแล้วก็ครอบครัวเนี่ยยังมองเหมือนกันว่าเราคือแบบยังไม่โตอะค่ะก็เลยไม่ไม่คิดถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมองไว้ไหมคะว่าอีกกี่ปีถึงจะพร้อมในส่วนนี้คิดถึงอนาคต
ไม่ค่ะ ถ้ามันถึงเวลามันก็คงมีทรายอะไรบอกเองแหละค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นความรู้สึกถ้าถึงตอนนั้นจริง
ก็จะไม่ไม่เชิงความรู้สึกแต่คงเป็นความพร้อมอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ
หรือว่าแต้วแบบเหมือนเป็นสาวรุ่นใหม่หรือเปล่าที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบการแต่งงานเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
เรื่องแต่งงานอะไรเงี้ย
ก็ซีเรียสนะคะ <laughs> ซีเรียสดิ
เออ
<laughs> ค่ะ
มีแบบแหย่เล่นๆอะไรอย่างงี้ไหม
อืม ไม่มีค่ะไม่มี
เอาจริงๆแต้วกลัวไหมว่าถ้าเกิดแต่งงานไปมันจะเปียก คู่อาจจะเป็น
ก็ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอะบางแบบบางคนไม่แต่งงานก็เปลี่ยนคือคนเราก็เปลี่ยนทุกวันความคิดมันก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาแบบณตอนนี้ดีกว่าว่าโอเค happy ไหมอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจะแต่งไม่แต่งอะไรยังไงว่า
ถ้าพี่ต้นขอล่ะคะ
ก็เดี๋ยวตอนว่ากันตอนนั้นค่ะยังไม่ขอค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอถามเรื่องนึงค่ะคือละครที่เล่นกับเจมส์จีเรื่องใหญ่
ค่ะอืม
ค่ะมีข่าวว่ายุบโปรเจกต์
เออก็เหมือนจะได้ยินมาประมาณนั้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็จากที่เคยได้ข่าวว่าจะ fitting ก็ค่อยๆเลื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยปัญหาหรือว่าความไม่ลงตัวยังไงเนี่ยต้องแบบต้องรบกวนถามทางผู้ใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้ข้อมูลตรงนี้มาเหมือนกันแต่ว่าเออก็เท่าที่ทราบในส่วนของแต้วก็คือ ในช่วงคิวที่ได้ถ่ายที่ที่วางแผนวางแผนจะถ่ายยายเสน่หาก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะ
คือชัวร์แล้วใช่ไหมว่าว่าไม่ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ยุบ ว่าเราว่าเราไม่ได้ถ่าย
ค่ะก็อันนี้คือแบบเป็นอัปเดตล่าสุดว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
ตกตกใจไหมคะ
ก็เสียดายตรงที่อยากร่วมงานกับพี่ดาเนาะแต่ว่า กับเจมส์เนี่ยคงได้ไปเจอกันในทีวีซีนสำหรับหนึ่งดาวฟ้าเดียวค่ะก็
ตอนแรกคิวที่วางไว้มันประมาณเมื่อไหร่คะพี่แต้ว
ก็เลยอือฮึ จริงๆคือแบบ ต้นปีอะต้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วที่แบบจะเริ่ม fitting แล้วก็ อะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นปีนี้
เออเออต้นต้นปีนี้ต้นปีนี้ใช่ใช่
ก็คือขาดมาจนกลางปีอะไร
ใช่ก็คือก็คือรอรอทางผู้ใหญ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อย่างเรื่องนี้มีมีทำอะไรไปแล้วบ้าง
หนึ่งดาวเอ้ยเอ่มยายเสน่หาเหรอคะ
ยัง
ทำอะไรไปแล้วบ้างเหรอคะ
ยังไม่ได้ fitting
ยัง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 ไม่ได้ fitting ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะอือฮึ
แค่คุยกันเฉยๆหรอ
ใช่แค่คุยแล้วก็เหมือนกับเป็นข่าววางตัวว่าใครจะมาตรงไหนอะไรเงี้ย
แต่ แต่ก็คือยังไม่ได้ตกลงจริงจัง fitting อะไรยังไม่มี
คือคือเราตกลงกันแล้วว่าใครจะรับบทเป็นอะไรแต่ว่ายังไม่ได้มีการมารวมตัวเจอกันของนักแสดงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็คือเคยนัดกันไปเรียบร้อยแล้วอะไร
ใช่แล้วก็เหมือนแบบมีการเลื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับนักแสดงคนอื่น
อันนี้อันนี้คือแต้วก็ได้ยินมาว่าเป็นเรื่องบทเหมือนกันเป็นการได้ยินมาเหมือนกันแต่ก็นอกจากนั้นไม่แน่ใจค่ะ
เราเคยมีไปถามผู้ใหญ่ไหมคะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเลื่อนไปตลอดเลยอะไรเงี้ย
ไม่อะค่ะคือ แต้วว่าแบบบางทีมันก็มีหลายๆปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากไปแบบเซาซีหรือว่าอะไรเพราะว่าเราเองก็มีหน้าที่ต้องทำต่างอันอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนไม่มีบ่นเสียดายเนาะที่อยากเห็นเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็เสียดายจริงๆก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าด้วยเรื่องเก่าก็เคยแวบๆดูก็น่ารักดีค่ะอือฮึ
กับนักแสดงในเรื่องนะครับอย่างเจมส์จีอะไรเงี้ยได้คุยกันบ้างหรือยัง
กับ
กับเจมส์ก็คุยกันว่าแบบเอ้ยกับเจมส์ก็แบบพี่แต้วเมื่อไหร่เราจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องของแบบละครเรื่องนี้ก็ก็ยังไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะ
เรียกว่าเรื่องนี้ยุบไปเลยปะยุบโปรเจกต์ไปเลย
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าเลื่อนหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องถามผู้ใหญ่
แต่พี่แต้วไม่เล่น
ถ้าเขาให้แต้วเล่นแต้วก็เล่น <laughs> แต่ว่าเขา
ก็คือส่วนตัวเราก็ยังอยากเล่นอยู่
เขาไม่รู้ว่าเขาให้แต้วเล่นหรือเปล่า ใช่ค่ะอืม
ตอนนี้ก็ต้องรอให้ฝั่งผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่เห็นว่าพี่ดามีมีโฮคิวแต้วกับเจมส์รอไว้นิดนึงอาจจะมีให้เล่นเรื่องลงเรื่อง
นะคะ
เรื่องอื่น
หน้า
ก็อยากร่วมงานกับพี่ดามากค่ะก็ถ้าถ้า ได้เล่นก็ดีค่ะ
จริงๆมีการโฮคิวไว้ไหมแต้ว
อันนี้แต้วไม่รู้เหมือนกันนะคะอือหือใช่ค่ะ